สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการที่เคารพ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากกลุ่มพระนครคีรี โรงเรียนโยธินบูรณะเพชรบุรี ขอนำเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ปีการศึกษา 2566 ระดับประเทศ เรื่องโยธินปลอดขยะ ยึดหลักธรรมะนำใจ เทิดไท้องค์ราชัน ขอเชิญรับชมโครงงานคุณธรรมได้เลยค่ะ
ปัจจุบันปัญหาขยะถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญยิ่ง เพราะว่าประชากรมากขึ้นเรื่อยๆ จึงทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมามากมาย เช่น ปัญหาขยะกินเน่าจากขยะ แล้วก็ปัญหาเชื้อโรคจากขยะ รวมถึงปัญหาโลกร้อนที่เกิดขึ้นณปัจจุบันด้วยค่ะ ทุกคนสามารถที่จะช่วยกันลดขยะได้แม้แต่เด็กอย่างเราด้วยวิธีการง่ายๆ โดยเริ่มจากตัวเราเองก่อน ครอบครัว โรงเรียน ชุมชน ตลอดจนประเทศชาติ ซึ่งการจัดทำโครงงานนี้ได้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนโยธินบูรณะเพชรบุรีที่ว่า ด้านความมีวินัยความรับผิดชอบ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รวมถึงโครงการเยาวชนจิตอาสาทำความดีถวายในหลวง มาเป็นแนวทางในการทำกิจกรรม โดยใช้หลักการ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข และหลักการทรงงานบนพื้นฐานของทางสายกลาง และหลักคุณธรรมโรงเรียนคุณธรรมได้แก่ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ ความพอเพียง มาใช้ทำความดี ในเรื่องการลดขยะให้กับโรงเรียนและนำสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน
ปัญหาหลัก 1. นักเรียนบางส่วนทิ้งขยะตามอำเภอใจ ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง ทิ้งขยะไม่ลงถัง 2. นักเรียนบางส่วนรับประทานอาหารเสร็จแล้วไม่เก็บไปทิ้ง และทำให้ส่งกลิ่นเน่าเหม็น สาเหตุของปัญหา นักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ คือขาดความมีวินัย และขาดความรับผิดชอบในการทิ้งขยะค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการทำความดี มีคุณธรรม จริยธรรม 2. เพื่อส่งเสริมการมีวินัยในการรักษาความสะอาดในโรงเรียน 3. เพื่อส่งเสริมความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ จิตอาสา ในโรงเรียนและชุมชน พระราชดำริที่นำมาปรับใช้ในโครงงาน ว่าด้วยเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางการพัฒนาที่ตั้งบนพื้นฐานทางสายกลาง หลักธรรมอิทธิบาทสี่ อันได้แก่ 1. ฉันทะความพอใจ 2. วิริยะความเพียร 3. จิตตะความคิด 4. วิมังสาความไตร่ตรองหรือทดลอง
กลุ่มเป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนโยธินบูรณะเพชรบุรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6จำนวน 320 คน เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนโยธินบูรณะเพชรบุรี มีความรับผิดชอบ มีวินัย มีจิตอาสา รักษาสิ่งแวดล้อม สถานที่ดำเนินการ โรงเรียนโยธินบูรณะเพชรบุรี และชุมชนหมู่ที่ 5 บ้านหนองเข้ จังหวัดเพชรบุรี ระยะเวลาการดำเนินงาน 1 พฤศจิกายน 2566 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567
ดำเนินงานผ่าน 5 กิจกรรมเด่น โครงงานจัดการขยะหลัก 3R ในโรงเรียนและชุมชน 1. กิจกรรมกินหมดลดขยะ 2. กิจกรรมใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า 3. กิจกรรมพี่ให้น้องจากรุ่นสู่รุ่น 4. กิจกรรมแก้วน้ำรักโลก 5. กิจกรรม 1 ขวด 1 ความดีเปลี่ยนขยะเป็นทรัพย์
สวัสดีค่ะประนอมกองชิดค่ะ ประธานกลุ่มขยะ พระนครคีรีนะคะ วันนี้นะคะสมาชิกน้องๆเนี่ยค่ะ ได้นำขยะมาคัดแยกกัน เพื่อจะนำรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ เอาไปทำกิจกรรมที่โรงเรียน น้องๆกลุ่มนี้นะคะ มีความขยันขันแข็งนะคะ ร่วมแรงร่วมใจ ไปรณรงค์การเก็บขยะ แล้วมาทำโครงการเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินเพื่อไปต่อยอดทำกิจกรรมภายในโรงเรียนค่ะ น้องๆกลุ่มนี้เก่งมากๆเลยค่ะ ขอชื่นชมค่ะ
ผลการดำเนินงาน ผลด้านจิตสำนึกและพฤติกรรมการจัดการขยะที่ดี โรงเรียนได้ปลูกฝังและสร้างจิตสำนึก นักเรียนจึงเกิดจิตสำนึกที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาขยะ นักเรียนรุ่นพี่เป็นแบบอย่าง นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมรณรงค์การเก็บขยะ มีจิตสำนึกคิดก่อนทิ้งขยะ และรู้จักออมทรัพย์ที่ได้จากการขายขยะรีไซเคิล ทำให้ขยะที่นับวันจะเพิ่มขึ้นกลับลดลงค่ะ
พวกเรากลุ่มพระนครคีรี ขอจบการนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง โยธินปลอดขยะยึดหลักธรรมะนำใจ เทิดไท้องค์ราชัน ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ